สวัสดีจ้าน้องดาด้าสุดสวย อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เรามีนัดกัน
โอเค โอเค แล้วเจอกัน แค่นี้นะคะ
สวัสดีครับผมไบซี่ VRTEENs
สวัสดีค่ะ ดิฉันดาด้าค่ะ วันนี้ด้ามีนัดกับพี่ไบซี่สุดหล่อ เราจะมาทำการสำรวจปัญหาสุขภาพวัยรุ่น อยากรู้ว่าเราไปทำกันที่ไหน เชิญตามมาได้เลยค่ะ ฮัลโหลไบซี่อยู่ไหนเนี่ย นี่ดามารอหน้าคณะสาธารณสุขศาสตร์แล้วนะเนี่ย
อ้าวก็อยู่หน้าคณะสาธารณสุขศาสตร์เหมือนกันเนี่ยอยู่หน้าป้ายเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ยดาก็อยู่หน้าคณะสาธารณสุขศาสตร์เหมือนกันนะเนี่ย
เอ๊ะแต่เขาว่าเสียงมันก้องๆนะเหมือนอยู่ใกล้ๆเลยนะ จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันดาด้าดารณีพงษาปานค่ะ
ผมไบซี่ปิพัฒน์ทองเลิศครับ
วันนี้มาพบกับรายการ We Are
VRTeen
ตอนนี้ด้ามาอยู่ที่ภาคสุขศึกษา เราจะมาขอ3คำกับปัญหาสุขภาพวัยรุ่น ของนิสิตภาคนี้กันเลยค่ะ
ชื่อไอครับ
ขอ3คำเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพวัยรุ่นค่ะ
ความปลอดภัย ครับสำหรับเรื่องความปลอดภัยครับก็มีขับรถเร็วไม่สวมกันน็อก แอลกอฮอล์ทะเลาะกัน
เรื่องเหล้าค่ะ เพราะเหล้าเป็นตัวผลาญความปลอดภัยของเราทุกอย่าง จบ
ขอ3คำค่ะ เมาต้องหลับ คุณกลัวไหมกับเรื่องเซ็กค่ะ
ไม่กลัวค่ะ ก็ปัจจุบันนี้ใช่ไหมมันมีการคุมกำเนิดตั้งหลายวิธี ไม่ใช่ว่าเรามีแค่แบบวิธีใส่ถุงยาง บางทีเราก็กินยาคุมก็ได้ฉีดยาคุมก็ได้มันมีตั้งหลายวิธีเนาะเราก็ไม่กลัวค่ะ
แล้วคุณล่ะคะ กลัวไหมคะ
อ๋อ ไม่กลัวค่ะ ถ้าคิดจะรักแล้วไม่ต้องกลัวอะไรค่ะ แค่เราควบคุมนู่นควบคุมนี่ มีถุงยาง มียาคุม ปลอดภัยค่ะ ไม่กลัวแน่นอน
งั้นขอ3คำกับเรื่องเซ็กค่ะ
พกถุงค่ะ
รักต้องคุม
ครับถ้าถามถึงปัญหาเรื่องเซ็กในวัยรุ่นคุณมีมุมมองยังไงครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องเซ็กเนี่ยผมว่าเซ็กกับวัยรุ่นเนี่ยมันคือของคู่กันเลยนะ คือไม่มีเซ็กก็ไม่มีวัยรุ่นครับเพราะวัยรุ่นต้องการเซ็กครับ
ต้องการใช่ไหมครับ
ต้องการ
เซ็กนี่เป็นของคู่กันกับวัยรุ่นเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห ขอสามคำให้กับปัญหาเรื่องเซ็กครับ
เสียวเว้ยเฮ้ย
เสียวจริง
น็อตครับ
คุณคิดว่าอะไรเป็นปัญหาทางสังคมของวัยรุ่นคะ
ขโมยครับ
ทำไมอ่ะ
ก็หมวกกันน็อกผมหายบ่อยมากฮะ2 เดือนเนี่ย3 ใบแล้วครับ
ขอสามคำค่ะ
คืนกู
ถ้าจะลดน้ำหนักให้คุณเลือกระหว่างการควบคุมการกินและการออกกำลังกาย คุณจะเลือกอะไรครับ
ผมจะเลือกควบคุมการกินครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะบ้านผมไม่มีจะกินครับ
ถ้างั้นผมขอสามคำครับ
กูผอมแน่
ถ้าหากว่าจะลดความอ้วนเนี่ยให้คุณเลือกระหว่างการลดอาหารกับการออกกำลังกายเนี่ย คุณจะเลือกอะไร
ผมเลือกการออกกำลังกายนะ เพราะว่าอาหารเนี่ยผมกินทุกอย่างเลยกินไม่เลือก คือแบบกินทุกอย่าง คือไม่กินอย่างเดียวก็คือขี้ครับคุณไบซี่
แล้วถ้าเป็นการออกกำลังกายคุณจะทำยังไงครับคุณจะเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
กีฬาของผมเนี่ยประเภทโยกครับโยก
ยกอะไรครับ
โยกเอวครับ
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งคิดมากครับคุณไบซี่นี่ครับผมเตรียมมาด้วยเพราะว่าผมกินเสร็จ ผมต้องออกกำลังกายเลยครับเพราะว่ามันจะเป็นการ นี่ครับ มันไม่ได้ทำ
ถ้างั้นผมขอสามคำครับ
หุ่นละฮุก
มันแน่นอก
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนุ่นค่ะ
ระหว่างสิวกับกลิ่นตัว คุณกลัวอะไรมากกว่ากันคะ
กลิ่นตัวค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันทำให้เราขาดความมั่นใจแล้วก็แบบ ไม่เหม็นนะคะ เป็นคนที่ไม่เหม็น
มั่นใจได้เนาะ ขอสามคำค่ะ
กลัวกลิ่นเหม็น
ข้าวค่ะ
แบตค่ะ
สิวน่าจะสิวมากกว่ากินตัว
ทำไมคะ
เออสิวเรามันอยู่บนหน้าใช่ไหมแล้วเวลาเขาคนเขามองมาอย่างเงี้ยมันจะดูไม่น่ามองอ่ะ ส่วนกลิ่นตัวนี้ต้องอยู่ใกล้ๆกันถึงจะได้กลิ่นใช่ไหม
สำหรับเรานะคะก็เป็นกลิ่นตัวค่ะ เพราะว่ากลิ่นตัวมันเหม็นนะคะ สิวไม่เหม็นนะคะ
อีหน้าปลวก
สิวไม่เหม็น
ครับในฐานะที่คุณเป็นวัยรุ่นเนี่ยถ้าถามถึงปัญหาด้านการเรียนเนี่ย คุณมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ครับ ผมก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะแต่ เรื่องถ้าเรื่องการเรียนนะผม เรียนไม่เก่งเลยจริง
ขอสามคำครับ
ๆ drop อีกแล้ว
ชื่อเจนค่ะ
คุณกังวลหรือไม่กับการที่คุณตามแฟชั่นไม่ทันครับ
ไม่กังวลค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ปกติก็ตามทันอยู่แล้วแต่ไม่ตามเฉย
อ๋อ
งั้นเราขอสามคำให้กับการตามแฟชั่นของคุณค่ะ
ๆ บ้านหนูจน
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมย์ค่ะ ในตัวน้องมีอะไรที่เป็นของแบรนด์เนมบ้างคะ พี่อยากทราบถึงอะไรอะคะ flip flop iPod iPad iPhone เอ๊ะทำไมถึงใช้อะคะ ก็เดี๋ยวนี้มันต้องใช้อะค่ะ ไม่งั้นเชยตายเลยอะบ้านรวยค่ะ ก็เลยต้องซื้อ งั้นพี่ขอสามคำให้กับของแบรนด์เนมของน้องค่ะ หนูรวยมากค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ช่วงสาระมีอยู่จริง
วัยรุ่นเป็นวัยที่มีการพัฒนาการทางร่างกายและการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ และมีปัญหาสุขภาพตามมามากมาย การส่งเสริมการพัฒนาการในช่วงวัยรุ่น จึงเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งที่จะช่วยให้วัยรุ่นเข้าสู่ช่วงวัยได้อย่างสมบูรณ์ และลดความเสี่ยงด้านพฤติกรรมต่างๆ ที่ไม่เหมาะสมได้ การส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับวัยรุ่นและปัญหาสุขภาพวัยรุ่นที่พบบ่อย ด้านร่างกาย สิว สิวเกิดจากการอุดตันของต่อมไขมัน การล้างหน้าบ่อยไม่ได้ทำให้สิวลดลง เพราะสิวไม่ได้เกิดจากความสกปรก การใช้สบู่อาบน้ำทั่วไปที่เป็นด่างล้างหน้าบ่อยๆทำให้เกิดการระคายเคืองได้ ควรใช้สบู่อ่อนๆวันละ2 ครั้ง การใช้เครื่องสำอางหรือครีมให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว หรือใส่น้ำมันใส่ผม อาจเป็นสาเหตุส่งเสริมให้เกิดการอุดตันของต่อมไขมันได้ ควรเลือกใช้เครื่องสำอางที่ระบุว่ามี non-comedogenic หรือ non-acnegenic ซึ่งจะไม่ทำให้เกิดการอุดตันของต่อมไขมัน ควรหลีกเลี่ยงความเครียด ซึ่งอาจเป็นสาเหตุของการลุกลามของสิวได้ การแคะ แกะ บีบสิวทำให้เกิดอาการอักเสบ หายช้า และมีแผลเป็น หากเป็นสิวจำนวนมากๆ อาจต้องรับการรักษา ซึ่งจำเป็นต้องใช้เวลาและรักษาอย่างต่อเนื่อง โดยปกติหลังใช้ยานาน 6-8 สัปดาห์ อาการจะดีขึ้น แต่ถ้าหยุดใช้เร็วเกินไป อาจทำให้สิวกลับมาอักเสบมากขึ้นอีกครั้งได้ กลิ่นตัว เกิดจากการที่เหงื่อสัมผัสกับเชื้อแบคทีเรีย เกิดการเน่าเปื่อยของหนังกำพร้า และมีกลิ่นตัวตามมาในที่สุด การลดกลิ่นตัวควรมีการอาบน้ำอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง สระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3-4 ครั้ง ควรสวมเสื้อที่เหมาะสมกับร่างกายและสภาพอากาศ การเลือกใช้ลูกกลิ้ง ควรเลือกชนิดที่ดับกลิ่นธรรมดาประเภท deodorants หลีกเลี่ยงชนิดที่ระบุว่า antiperspirants ซึ่งจะทำให้เกิดการอุดตันของรูขุมขน หรืออาจจะใช้จำพวกสมุนไพร เช่น ใบฝรั่ง มะนาว ใบตำลึง ใบพลู ก็สามารถดับกลิ่นได้เช่นกัน การเปลี่ยนแปลงและแรงกระตุ้นทางเพศ ช่วงวัยรุ่น เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะสืบพันธุ์อย่างชัดเจน การเปลี่ยนแปลงดังกล่าว อาจทำให้วัยรุ่นตระหนักทั้งทางบวกและทางลบ วัยรุ่นบางคนจะภาคภูมิใจกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง และพยายามทำให้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเด่นชัดมากขึ้น เช่น การใส่เสื้อผ้าที่รัดมากขึ้น บางคนที่ขาดความมั่นใจก็มักจะทำในทางกลับกัน คือพยายามปกปิดความเปลี่ยนแปลงนั้นให้มากที่สุด โดยการสวมใส่เสื้อผ้าหลวมๆมิดชิด ดังนั้นการให้คำแนะนำและการช่วยเหลือในเรื่องต่างๆกับวัยรุ่นจึงเป็นเรื่องสำคัญ ทั้งในเรื่องการแต่งกายที่มิดชิดและเหมาะสม การใส่เสื้อยกทรง การใช้ผ้าอนามัย รวมทั้งการรู้จักกาลเทศะในการแสดงออกที่เกิดจากแรงขับเคลื่อนทางเพศเป็นต้น
การส่งเสริมการออกกำลังกาย การออกกำลังกายจะช่วยให้อวัยวะต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้การเผาผลาญพลังงานมีประสิทธิภาพ ไขมันใต้ผิวหนังและหลอดเลือดลดลง หลอดเลือดยืดหยุ่นได้ดีขึ้น ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ เบาหวานและโรคอ้วน นอกจากนี้ผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ จะส่งผลดีต่อสุขภาพจิต ช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวล และซึมเศร้าได้ การออกกำลังกายที่เหมาะสมคือ ออกอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วัน อย่างน้อยครั้งละ 30 นาที ชนิดของการออกกำลังกายที่มีผลต่อสุขภาพคือ การออกกำลังกายชนิดใช้ออกซิเจน หรือเรียกว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิก เช่น การเดิน วิ่ง ว่ายน้ำ การออกกำลังกายในแต่ละวัน ต่อกันจนครบ 30 นาที หรือการออกกำลังกายเป็นช่วงๆ ครั้งละ 10 นาที จนครบ 30 นาทีในวันดังกล่าว การส่งเสริมการรับประทานอาหาร วัยรุ่นมีความต้องการพลังงานและสารอาหารที่ค่อนข้างสูง จึงควรส่งเสริมให้กินอาหารครบ 5 หมู่ และแต่ละหมู่ควรมีความหลากหลาย ในปริมาณที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายและการประกอบกิจกรรม ควรกินอาหารอย่างน้อย 3 มื้อ เพราะการงดอาหารมื้อใดมื้อหนึ่ง อาจทำให้ขาดพลังงานและสารอาหารได้ เนื่องจากกระเพาะอาหารของเด็กมีความจุจำกัดสำหรับการกินอาหารในแต่ละมื้อ และการกินของว่างที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง เช่น นมและผลไม้ จะช่วยเสริมให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนมากขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีสารคาเฟอีน เช่น กาแฟ ชา และน้ำอัดลม การดื่มน้ำหวานและน้ำอัดลมชนิดใดๆก็ตาม และขนมขบเคี้ยวอาจจะทำให้อ้วน และขาดสารอาหารบางอย่างได้ เนื่องจากอาหารเหล่านี้ให้พลังงานเป็นส่วนใหญ่ แต่ให้สารอาหารอื่นๆน้อยมาก นอกจากนี้ขนมขบเคี้ยวยังมีเกลือโซเดียมมากอีกด้วย ถ้ากินในปริมาณมากเป็นประจำจะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ สำหรับอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดที่กำลังได้รับความนิยมในวัยรุ่น เป็นอาหารที่มีไขมันในปริมาณที่มาก ถ้ากินในปริมาณมากเป็นประจำจะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ สำหรับอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดที่กำลังได้รับความนิยมในวัยรุ่น เป็นอาหารที่มีไขมันในปริมาณที่มาก และเป็นไขมันอิ่มตัวส่วนใหญ่ ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพ จึงไม่ควรกินบ่อย หรือถ้าจะกินก็ควรเลือกกินอาหารประเภทสลัดร่วมด้วย ความต้องการพลังงานในแต่ละวันของวัยรุ่นชายและวัยรุ่นหญิง จะมีความแตกต่างกัน โดยวัยรุ่นหญิงต้องการพลังงาน 2,000 ถึง 2,500 แคลอรี่ต่อวัน ส่วนวัยรุ่นชายต้องการพลังงาน 2,500-3,000 แคลอรี่ต่อวัน ความต้องการโปรตีนอย่างน้อย 50-60 กรัมต่อวัน ทั้งนี้การกำหนดความต้องการพลังงานในแต่ละวันนั้น ต้องคำนึงถึงวุฒิภาวะทางเพศ อัตราการเจริญเติบโตทางกายและกิจกรรมที่ทำด้วย
การส่งเสริมพัฒนาการด้านจิตใจ การส่งเสริมพัฒนาการด้านจิตใจ ต้องมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะต่างๆ เพื่อลดความเครียดที่เกิดขึ้น จากการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัว ทักษะต่างๆ ที่สำคัญ ได้แก่ การฝึกทักษะการจัดการกับความเครียด การปรับตัวให้เหมาะสมตามสถานการณ์ การส่งเสริมให้มีงานอดิเรกที่สร้างสรรค์ เช่น งานศิลปะ การแต่งเพลง กลอน ออกแบบ เป็นต้น การฝึกทักษะการผ่อนคลาย เพื่อลดความวิตกกังวล และการควบคุมตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกทักษะการเผชิญภาวะวิกฤตและการสูญเสีย ในภาวะวิกฤต บุคคลจะรับรู้สิ่งที่ตนเองกำลังเผชิญอยู่เป็นภาวะคุกคาม และรวมถึงการแก้ปัญหา เช่น การบริหารเวลา การวางแผนชีวิต และการตั้งเป้าหมายชีวิต เป็นต้น การส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสังคม การส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสังคมให้แก่วัยรุ่น ควรมุ่งเน้นการพัฒนาตนเองของวัยรุ่น เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของผู้อื่น การพัฒนาตนเองที่สำคัญ ได้แก่ การยอมรับตนเองและยอมรับผู้อื่น การประเมินตนเองตามความเป็นจริง การทดลองปฏิบัติตามจินตนาการ หรือการลองผิดลองถูก การรู้จักเตือนตัวเอง การตระหนักรู้เกี่ยวกับอารมณ์ ความคิด การรู้จักตนเอง และฝึกทักษะในการติดต่อสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การส่งเสริมพัฒนาการด้านจริยธรรม เนื่องจากในช่วงวัยรุ่น เป็นช่วงที่บุคคลมีการพัฒนาทางด้านการคิดและการรับรู้ซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งมีผลต่อการให้เหตุผลเชิงจริยธรรมสูงมากขึ้น บุคคลจะใช้ความรู้และสติปัญญาในการพิจารณาความผิด ความถูกต้องอย่างเป็นเหตุเป็นผล ควรสนับสนุนให้วัยรุ่นมีโอกาสพัฒนาความเชื่อด้านศาสนาและจริยธรรม หาหลักยึดเหนี่ยวในจิตใจ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้วัยรุ่นสามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุขในอนาคต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข
นี่แหละค่ะวัยรุ่นเรื่องมันเยอะ แต่ถ้าเราต้องการแก้ไขปัญหาและส่งเสริมปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ เราต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อน
ครับ และครอบครัวเนี่ยควรจะมีการสร้างกำลังใจและสร้างแรงผลักดันนะครับ เพื่อที่จะให้วัยรุ่นเนี่ยก้าวขึ้นสู่วัยผู้ใหญ่อย่างมีประสิทธิภาพครับ
วันนี้พวกเรา
VRT
VRT ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่เมื่อโลกต้องการครับผม
บ๊ายบาย
I'll be here, I'll be waiting here for you.